สวัสดีครับคลิปนี้ช่องเพิ่มศักดิ์ Channel พาพี่น้องมาเมืองราคางัวครับพี่น้อง ราคางัวประจำวันที่30 มีนาคม พ.ศ. 2565 นะครับ ตอนนี้ช่องเพิ่มศักดิ์ Channel ก็อยู่ที่ตลาดนัดบ้านหันครับพี่น้องอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้อง สำหรับด้านนี้ช่องเพิ่มศักดิ์ Channel ก็จะพาพี่น้องนะครับมาสำรวจราคา งัวโคมแม่ลูก แม่เดียว แม่สาวนะครับรวมไปถึงผู้พ่อพันธุ์นะครับพี่น้อง ยังไงก็ขอฝากติดตามรับชมรับฟังไปนำกันครับพี่น้องครับ พี่น้องเขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจช่องเพิ่มศักดิ์กันแล้วกันครับพี่น้องครับต่อไปมึงบรรยากาศครับ บรรยากาศซื้อขายในสนามครับมื้อนี้ครับงัวแดงเต็มสนามคือเก่าครับพี่น้อง ตลาดนัดบ้านหันเป็นตลาด นัดที่ใหญ่ลำดับต้นๆของภาคอีสานนะครับ มีงัวมีควายงามๆเข้ามาหลายนะครับพี่น้อง สำหรับความมุ่งหมายของช่องเพิ่มศักดิ์นะครับพี่น้อง ที่มาสำรวจราคางัวประจำสัปดาห์ให้พี่น้องเมืองอัปเดตให้มันเป็นปัจจุบันนะครับว่า อาทิตย์นี้ราคา งัว สิสูงส่ำใดนะครับพี่น้องก็ขอให้พี่น้องติดตามรับชมรับฟังไปนำกันนะครับพี่น้อง
47ครับต่อได้อีก47ครับ ตัวนั้นกับป้ากันไปนั่นก็47นะ นาๆนะ
ใช่ละครับผมนี่บอกครับ
ตัวนี้47ครับผม
ตัวนี้ 47,000นาะครับ
หัวสาวเลยครับนิสัยดี
งัวสาวนิสัยดีหัวโลนธรรมชาติเนาะครับเนาะ
หัวโลนธรรมชาติครับ ครับ
เปิดไว้47,000
หัวประมาณ17-18 เดือนครับใกล้พ่อ
17 18 เดือนครับพี่น้องครับแม่สาวพร้อมรอผสม
สาวครับผม แมนครับผม
เปิดไว้หลายเป็นไหนครับ
หัวเปิดไว้47ครับ
47,000 บาทนะครับพี่น้องครับ
มองขายบ่แมนครับผมต่อได้อีก
ฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
ไอ้097ครับ
097
191ครับ
191
9397ครับ
9397ใช้อีกตัวหนึ่งครับ
ตัวนี้39ครับแม่สาวกันครับ
ตัวนี้ 39,000 นะครับเนาะ
สูง 140บวกอายุประมาณ18
39,000ครับ
เดือนครับ
อายุ18 เดือนนะครับเบอร์โทรเบอร์เดียวกันเนาะครับเนาะ
เบอร์โทรเบอร์เดียวกันครับ
เบอร์โทรเบอร์เดียวกัน
ราคาตัวนี้ก็47ครับฝากกันไปเนี่ย
ตอนนั้นก็47
แม่นครับ47ครับ หัวสาวกันครับผม
47,000 หัวสาวเนาะครับนะ
ครับผมสาว ตัวนี้39ครับ
หัวสาวสีเม็ดข้าวเปลือกด้วยครับพี่น้อง
ตัวนี้ก็สาวครับ39 ตัวนี้30,000หัวสาวกันครับ
ตัวนี้39นะครับเนาะ
ครับ39ตัวนี้30,000
ตัวนี้30,000นะครับเนาะพี่น้อง
ครับ แล้วก็แม่ลูก77ครับ
แม่ลูก 77,000ลูก
ครับตัวอะไรครับ
แม่ลูก77,000นะครับพี่น้อง
ครับตัวอะไรอีก
ต่อรองราคาได้นะครับ
เบอร์โทรเบอร์เดียวกันเบิดครับ
ฝากเบอร์โทรอีกที่หนึ่งครับ
097
097
191ครับ
191
9397ครับ
9397 นะครับ
ครับผม
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับขอบคุณครับ
มันหมานนะพี่เด้อ
ครับผม
ครับพี่น้องว่ามึง ฟังทั้งสายมือนะครับ นี่ว่าครับของพ่อครับ โค้มแม่ลูกนะครับเนาะ
ครับครับแม่ลูกครับ
โค้มแม่ลูกแยกขายหรือว่าขายยกคู่
แยกก็แยก
แยกก็แยก
แต่ผู้ซื้อ
ตัวนี้เปิดร้านเป็นไงครับ
ว่าแม่ลูกอย่างนี้35ครับ
225,000 บาท
ครับ
นะครับ225,000 บาท
33ครับนี้35
235,000 บาทนะครับพี่น้อง
เอาแยกกันตัวละ12ครับ
ว่าแยกละตัวละ120,000นะครับ ตัวละ120,000นะครับพี่น้อง ไปทางไหน <laughs> ฝากเบอร์โทรติดต่อครับ ฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
064
20
064
ก็ผมก็ว่าอยู่
006
ได้ยินว่าคือสิถือแท้
6263นะครับ นะครับพี่น้องเกษตรกรผู้หางงัวไปเลี้ยงไปเขาฟาร์มครับพี่น้องครับ ก็โทรเข้ามาติดต่อสอบถามครับ แม่นี่แม่นบ่ครับ กำลังยืนมึงอยู่ครับพี่น้องครับตอนนี้ครับ กำลังต่อรองราคากันบ่ครับ เปิดเวลาไปไหนครับนี่190,000 บาทเนาะครับเนาะลูกของตัวไหนครับ ลูกของตัวไหนครับนี่ ลูก KF68 เนาะครับเนาะ ลูก KF68 ครับพี่น้องครับ เมืองพันธุกรรม KF68 นะครับพี่น้อง KF68 ก็เป็นงัวพ่อพันธุ์ระดับต้นๆที่ให้ลูกเก่งทรงลูกเก่งขึ้นนะครับพี่น้อง ฝากเบอร์โทรติดต่อครับ 093 412 3246 นะครับ เกษตรกรผู้หาเลี้ยงหางัวไปเลี้ยงไปเขาฟาร์มครับ โทรเข้ามาติดต่อสอบถามได้ครับ
รถตุ้มนั่งเขามันสมน้ำหนาเนี่ย
นี่แหละครับ
ขายแล้วขายเป็นครับขายแล้วครับ
ขายเราไปอยู่ไซต้อแล้วครับบัดนี้ครับ
ไปอยู่กันทละครับมัน
ไปอยู่กันทะละนี่บอรับลูก
แม่นครับลูกที่ไว้3 เดือนกว่า
ลูกซีไว้3 เดือนปล่อยไปเรียบร้อยครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับ โอ้ลูกที่มันแลนเหรียญมาหันบ่ครับ
ครับ
แม่นี่แหละครับ แม่นี่ เปิดไว้110,000นาะครับเนาะ ลูกของตัวไหนครับ เคฟ520นะครับเนาะ ลูกเคฟ520ครับพี่น้องเปิดไว้100,000เต็มพอดีเนาะครับเนาะ ฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
085
085
45
45 45
37289
37289นะครับเปิดไว้100,000นะพี่น้อง ผู้ที่สนใจอยากได้งัวไปเลี้ยงไป เขาฟาร์มนะครับ นี่แมนบ่ครับ นี่บอกครับ
แม่นพี่
เปิดไว้หลายไปไหนครับแม่นี่
นี่แม่สาวว่าอยากได้11พี่
แม่สาวอยากได้ 110,000 บาทเนาะครับเนาะ
แม่น ผสมแล้ว
ผสมเรียบร้อยใส่ยังไว้ครับ
ผ่านรอบ ตัวนี้ไส้อินสีแดง
ใส่อินซีแดงไว้เนาะครับเนาะพันธุกรรมของงัวนอกบ่
แม่นผ่านรอบ อันใดก็พี่
พันธุกรรมของงัวนอกบ่อินซีนี่
มันบ่รู้เด้พี่เพราะว่ามันเพิ่นผสมมาไหมพี่
อ๋อมันเป็นของกรม อ๋อเพิ่นผสมมาเนาะครับเนาะ
แม่น
ต่อมาล่ะครับ
อันนี้แม่ลูกว่าอยากได้10กับ5,000
150,000 บาท
แม่น
นะครับลูกตัวแม่ลูกของตัวใดครับนั่น
ลูก KF68
ลูก KF68 เฮ็ดเขาไว้เรียบร้อยครับพี่น้องครับ
แล้วได้2 เดือนกว่า
ฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
092
092
665 1164
665 1164
ห้อยนัดกาฬสินธุ์
ห้อยนัดกาฬสินธุ์
ตัวดำก็แม่น
นะครับตัวดำเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวดำท้องว่าอยากได้15
ตัวดำ150,000 บาท
แม่น
นะครับ
ท้องสติงเล
ทองสติงเล่ไว้เรียบร้อยครับ
2เดือนกว่ารับประกันท้อง ตรวจแล้ว
สูงๆใหญ่ๆเลยครับพี่น้องครับผม สูงๆใหญ่ๆเลยครับ ฝากเบอร์โทรอีกที่หนึ่งครับ
092
092
665
665
1164
1164นะครับตัวนี้ว่าแม่นเนาะ
แม่น
มึงบรรยากาศซื้อขายกันครับพี่น้อง มึงบรรยากาศซื้อขายกัน กำลังมีคนมาต่อรองราคากันครับพี่น้องครับ เป็นงัวโคมแม่ลูกนะครับพี่น้อง ลูกกำลังหนังหนาครับ บกวนเพื่อนแล้วครับพี่น้องครับ แม่นี่แหละครับ
65ครับบางเหี่ยว
เปิดไว้65,000เนาะครับเนาะแม่สาวบอกครับ
แม่ครับ20 เดือน
แม่สาวเปิดไว้65,000ผมฟังราคาบ่ผิดแท้ๆหรอครับพี่น้อง ฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
062ครับ
062
178
178
3300ครับ
3300นะครับง้อมาจากบ้านไหนครับ
กาฬสินธุ์ครับบ้านโพแดง
ง้อมาจากกาฬสินธุ์นะครับพี่น้องครับงามๆเลยครับพี่น้อง แม่สาวพร้อมผสมล้อผสมเนาะ
ครับผมเราผสม20 เดือนครับ
แม่สาวล้อผสมครับ ขอบคุณหลายๆครับมันๆครับ
ลงความเบาลงไปลงความเบาเลย
กำลังต่อรองราคากัน นี่แหละครับ เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
อันนี้เปิดไว้45ครับ
เปิดไว้45,000นะครับพี่น้องครับเปิดไว้
ท้องว่างครับท้องว่าง
45,000ทองว่างล้อผสมเนาะ
ครับ
แยกลูกออกไปแล้วบ่
ครับ
แยกลูกออกไปแล้วนะครับเปิดไว้45,000ครับฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
092ครับ
092
981
981
7408ครับ
7408นะครับพี่น้องเกษตรกรผู้หาแม่บอกไปเลี้ยงนะครับโทรมาติดต่อสอบถามครับ นี่แหละครับ เปิดเวลาไปไหนครับผม
แม่นี่ว่า52,000ครับ
อยากได้52,000เนาะครับเนาะ ว่าแม่สาวหน่อยนะครับพี่น้อง
ผมว่าเดี๋ยวน้ำเพิ่น7,000
52,000ครับ เพิ่นกำลังต่อรองราคากันอยู่นะครับเนาะบ่กวนเพิ่นละครับ นี่แหละครับผม เปิดเวลาไปไหนครับตัวนี้
ตัวนี้ไปเปิด44ครับ
44,000นะครับพี่น้องครับ เปิดไว้44,000ครับพี่น้องครับผม ฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
093
093
502
502
3642ครับ
3642
ครับผม
นะครับพี่น้องเกษตรกรผู้หางัวไปเลี้ยง ก็โทรเข้ามาติดต่อสอบถามได้ครับ ต่อกันมานี่แหละครับ สวัสดีครับ เปิดไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้ 70,000เนาะครับเนาะ เปิดไว้ 70,000 บาทครับพี่น้องครับ งัวสาวน้อย กำลังเป็นตะเลี่ยงนะครับ
ฮะ
งัวสาวน้อยจักเดือนแล้วครับตัวนี้
โอ้14 เดือนครับ
14 เดือนนะครับ
14 เดือน
ลูกของตัวไหนครับ
ลูกเคฟ31ล่ะ
ลูก KF31 เนาะครับเนาะ ลูก KF31 ครับพี่น้องท่านผู้ชมครับผม
ที่เขาให้ลูก
เปิดไว้หลายเป็นไหนครับ
เปิดไป70,000ละ
เปิดไว้ 70,000 เต็มๆเลยเนาะครับเนาะ
แมน
ฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
086
086
22
22
35
35
101
10 นะครับพี่น้อง
101
ฝากเบอร์โทรอีกที่หนึ่งครับ
086
086
22
22
35
35
101
101 นะครับพี่น้องผู้หางัวไปเลี้ยงไปเขาฟาร์มนะครับพี่น้อง
ว่าบ้านโนนจันทร์ว่าปี
โทรเข้ามาติดต่อสอบถามเลยครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวมันไกลนะเดี๋ยว
นี่บอก
65,000ลูก
ห้องไว้ 65,000
65,000ของคนอะไรล่ะ
เนาะครับเนาะพ่อดารา
65,000ทับท่านพ่อเรียนลูก ทับท่านพ่อเรียน
สูงหลายไปไหนครับแม่นี่
สูง 160 โอ้ยหาที่บวกลูก
140 บวกหมดแล้วนี่เนาะ 150 บวก
หาที่บวกลูก
นะครับ เปิดไว้หลายไปไหนครับ
65,000
เปิดไว้ 65,000นะครับ ท้องผสมไป
ผสมแล้วพ่อผสม
ท้องผสมใส่หยังไว้
ผสมไปเค31
KF31 ไว้เรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะผ่านรอบไปครับ
ครับ K31 ไว้แล้ว บ่อท่านพัน
บ่ทันได้ผ่านรอบนะครับ
ท่านพันหลอก
บ่ทันได้ผ่านรอบนะครับฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
นี่แม่นี่อีกแม่นี่ก็ติดต่อมากับตัวนี้
แม่หนึ่งอีก
แม่นี่ตัวท้องในหรอ
แม่นี่ตัวทองแล้ว
ผสมที่ไว้
ผสมซีไว้ไปแล้ว
เสียว75,000เนี่ยพอได้70,000ขายพอได้
อยากได้ 75,000เนาะครับเนาะ
จะได้75,000ผสมที่ไว้นี่
แม่นี่เปิดไว้ 75,000ผสมซีไว้แล้วแม่นั่น
มัน 65,000
65,000ผสม
แม่ผสมไปแล้ว
ไปเรียบร้อย
K31
KF31 นะครับพี่น้องครับ
ตัวนี้75,000นี่ราคาขายตัวท้องให้พร้อมนี่
ตัวนี้ 75,000พร้อมตัวทองเรียบร้อยนะครับพี่น้องงัวเป็นงัว
ผสมที่ไว้ ผสมที่ไว้ไทยไง
แดง
ไทยไงออกบดน้อยๆหู
แดงเม็ดข้าวเปลือก
แมน
นะครับสีแดงเม็ดข้าวเปลือกกระดูกแข้งขาดีสลึงคิดดีครับพี่น้อง
หางเล็ก
หางลึกเงาลามดินเลยครับพี่น้อง
หวนจับดี
นะครับผม ฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
สองเนี่ย 06
06
303
303
27
27
324
324
โทรมาได้เอาสองแม่รับตรงพร้อม
โทรมาได้สองแม่รับส่งเลยนะครับเนาะ
รับตรงเลย
ขอบคุณหลายๆครับ
สนใจติดต่อมาเลย
นะครับผมขอบคุณหลายๆครับมันๆนะครับเด้อ โชคโชคครับโชคโชค มามึงต่อกันเลยครับพี่น้องครับเพื่อว่ามันเกิดการเสียเวลานะครับ ห้องไว้หลายเป็นไหนครับ
65
65,000เนาะครับเนาะ แม่เดียวบอก
แม่เดียวแยกลูกกับติดท้องอีกแล้วเดือนกว่า
เดือนกลัวใส่หยังไว้ครับในท้อง
เส้แดงใบเล่
ใส่แดงไปเล่ไว้จักเดือนละครับ
เดือนกว่า
เดือนกลัวห้องไว้หลายเป็นไหนครับแม่นี่
65
65,000เนาะครับเนาะ
65,000 บาทต่อรองได้นิดหน่อย
65,000 บาทครับพี่น้องครับแดงโบดด้วยครับพี่น้อง ฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
088
088
99
99
360
360
48
148
48
48
พ่อพงครับ
นะครับฝากเบอร์โทรอีกที่หนึ่งครับ
088
088
99
99
360
360
48
48
พ่อพง
พอพงนะครับเนาะ
ขอบคุณมากๆครับ
นะครับพอพงนะครับพี่น้องครับ
นะลึก
ขอบคุณหลายๆครับ ตัวนี้แหละครับ แม่โคมแม่ลูกบ่
ครับ
โคมแม่ลูกเปิดไว้59,000ลูกตัวไหนครับนี่
ครับ
ลูกตัวผู้เนาะครับเนาะเป็นลูกของตัวไหนครับพ่อพันธุ์เพิ่น
พอพันธุ์อันนี้ผมรู้ครับมันบ้านๆนะครับ
ลูกโคมโตอยู่บ้านเนาะครับเปิดไว้59,000ฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
099
099
354
354
0689ครับ
0689นะครับ เกษตรกรผู้หางัวไปเลี้ยงไปเขาฟาร์มนะครับพี่น้อง งัวหัวโล้นธรรมชาติด้วยครับพี่น้อง ก็ถือว่าแม่นี่ให้ลูกดีนะครับพี่น้อง เอ้ย เดี๋ยวพาพี่น้องมึงอีกยัก โค้มสองโค้มครับก่อนจะปิดคลิปครับพี่น้องครับ สำหรับราคาควาย ประจำวันที่30 มีนาคมพ.ศ. 2565แม่นบ่ครับนี่
เออ
นี่บอกครับ
ราคา
ห้องไว้หลายไปไหนครับ
65,000 65,000
เปิดไว้65,000เนาะครับเนาะ
แมนแมนแมน
เปิดไว้65,000ครับแม่ม่านบ่ครับ
ครับม่าน6 เดือนครับ
ม่าน6 เดือนใส่ยังไว้ครับในท้อง
ไอ้ยังก็ลืมซื้อครับ หมอกุ้งแม่ผสมให้ไหมวะ
เอาผสมเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง 6 เดือนครับผ่านรอบเรียบร้อย
ครับครับ ครับ
ตัวท้องครบเรียบร้อย
ครับครับครับ
ฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
ไหนล่ะเจ้าของเพิ่นที่ไหนล่ะ <laughs> ไปทางไหนเนาะบ้านนี้ ไปทางไหนวะ ไม่ท่านเห็นเจ้าของ ขอไปถาเขาสินี่
อ๋อครับ
ผมถาเขาอยู่
ข้างหลังกันบอก
บัวไปทางไหนบัว
เอาเดี๋ยวผมขอผ่านก่อนนะครับ
เออ
ผมขอผ่านก่อนนะครับ สวัสดีครับพ่อออกมาจากโตครับมื่อนี้
เอามาแม่ลูก
แม่ลูกลูกโตผู้ลูกโตแม่ครับ
ลูกกูเจ้าหนึ่ง
ลูกผู้เปิดไว้หลายไปไหนครับครบนี่
เปิดไว้79
79,000ฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
080
080
913
913
9596แล้ว
9596นะครับพี่น้องครับ
ได้ยินกันเหรอว่าจะ
นี่นะครับ ไผ่ใหญ่ครับ ให้ลูกดีนะครับ
ลูกดีแล้วล่ะมันสูง167คนนี้เนี่ย
สูง167ให้ลูกดีครับพี่น้องครับลูกหัวโลนธรรมชาติเด่น นะครับพี่น้องครับ ฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
080
080
913
913
9596
9596นะครับพี่น้องครับผู้ที่สนจิตสนใจ
8 79 ล้าน
อยากได้งัวไปเลี้ยงไปเขาฟาร์มนะครับพี่น้องครับ ก็โทรเข้ามาติดต่อสอบถามพอเพิ่นได้นะครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆครับ
โครงสร้างไง
โค้งสร้างไงครับพี่น้องครับ
บ่มีสำนีหยังจากแนวเลย
ขอบคุณหลายๆครับ สำหรับคลิปนี้ช่องเพิ่มศักดิ์กับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องครับคลิปหน้าเจอกันไหมครับพี่น้องครับสวัสดีครับ